อันนี้วันที่ 2นะคะ เราจะมาปลูกแตงกวา 3 กระถาง หลุมหนึ่งก็ลงไปเลยต้นละ 2 กระถางค่ะ แล้วก็มีมะเขือเทศนะคะ เป็นมะเขือเทศเชอรี่ ทยอยปลูก วันไหนที่มีแดดค่ะ นี่ค่ะ ต้นค่อนข้างสมบูรณ์ เดี๋ยวเราจะมาฝั่งนี้เราจะปลูกมะเขือเทศ ปลูกแตงกวาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาขุดหลุมปลูกแตงกวาก่อนเลย อันนี้ที่เราปลูกไปเมื่อวานเนี่ยกำลังขึ้น ทีนี้ก็จะเน้นปลูกมะเขือเทศและแตงกวาเรียบร้อยจ้ะ ตรงนี้มันก็จะมีแสงแดดนะคะ ที่สาดส่องมา เดี๋ยวเราจะลงปลูกกันเลยค่ะ นี่รากเขาก็ขึ้นเต็มเลย รากฝอยของแตงกวาลงไปเลยค่ะหลุมละ 2เรียบร้อยค่ะ ปลูกอย่างนี้นะคะ เขาก็จะติดรากเร็วแล้วก็ได้ผลเร็วค่ะ อันนี้เราถอนแบบรากมาเลยเพราะว่าต้นเขาค่อนข้างจะโตแล้วเราแตงกวาปลูกฝั่งนี้เพราะเวลามีแสงแดดเราถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ แสงจะได้ไม่สะท้อนกับโทรศัพท์มันก็จะไม่มืดค่ะ ภาพออกมาจะได้สวย นี่ทยอยปลูกไปทีละนิดค่ะ ถ้าปลูกทีเดียวก็จะเหนื่อยเรานะทยอยปลูกไปทีละวัน วันไหนอากาศดีก็มาลงปลูก อันนี้ก็ปลูกอีกค่ะหมดพอดีค่ะ ต้นละ 2 กับหลุมละ 2 ต้นเรียบร้อยกระถางนี้เราก็เก็บใช้ต่อปีหน้า ปลูกมะเขือเทศเชอรี่นะคะ อันนี้ไม่รู้ว่าลูกสีเหลืองหรือสีแดง ฝั่งนี้เราก็จะมาปลูกมะเขือเทศนะคะ
มะเขือเทศที่เราขยายต้นกล้าเขาใส่กระถางกระดาษนะคะ
หลุมเก่าที่
กระถางกระดาษก็สามารถฝังลงไปในดินได้เลยค่ะ เพราะเดี๋ยวเขาก็จะย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยนะคะ เราก็จะปลูกไปค่ะ 2 ต้นนะคะ เดี๋ยวเรามารอดูอีกทีว่าเขาจะตุยหรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดว่าตุยเราก็ต้องรออีกทีประมาณเดือนพฤษภาให้อากาศดีๆเลยค่ะ เราก็ทยอยปลูกผักที่เราเพาะต้นกล้าไว้นะคะ อันนี้ก็เป็นกระถางสุดท้ายแล้วค่ะ เดี๋ยวเราปลูกเสร็จเรียบร้อยเราก็จะมารดน้ำนะคะ แล้วเราจะรอดูอากาศพรุ่งนี้อีกทีค่ะ ว่าอากาศจะเป็นยังไงนะคะ จะมีแดดหรือเปล่า ถ้ามีแดดเดี๋ยวเราจะทยอยลงมาปลูกอีกนะคะ เรื่อยๆเลยค่ะ
เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราจะมารดน้ำกัน รดน้ำให้ชุ่มเลย